สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาเงินวันละพันนะครับอันนี้ก็เป็นคลิปแรกเลยนะครับเป็น EP ที่ 1 ของช่องเราเลยนะครับหากใครที่เข้ามาดูนะครับยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้นะครับผมจะมาแชร์วิธีการหาเงินนะครับเป็นการ ดรอปชิปสินค้านะครับโดยที่เราไม่ต้องใช้เงินลงทุนนะเป็นการ ดรอปชิปจาก Shopee นะครับไปไว้ที่ Facebook Marketplace นะครับก็เป็นช่องทางหาเงินนะครับที่ผมทำมาแล้วประมาณปีกว่าๆนะครับประมาณปีครึ่งเนะตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับปี 63เนะจนถึงปัจจุบันนะครับเมษายนนะครับปี 65นะครับยอดขายที่ผมทำได้ไปทั้งหมดประมาณ 2 ล้านบาทนะครับอันนี้จะเป็นระบบหลังบ้านของ Shipnity เนอะนะครับเป็นตัวรายงานนะครับหลักๆนะครับก็ผมขายไปแล้วประมาณหมื่นกว่าชิ้นนะแล้วก็ประมาณ 8-9 พันบ้านนะครับสินค้าก็เป็นสินค้าจาก Shopee ทั้งหมดนะครับไม่ได้มีสินค้าของตัวเองแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับสินค้ายอดขายอันดับหนึ่งของผมนะครับก็ขายไปแล้วประมาณ 2,000 ชิ้นนะครับก็ 2,000 ชิ้นเนี่ยมันเป็นยอดขายนะครับตั้งแต่ที่ผมเริ่มทำมาเลยนะครับก็มันก็สะสมเข้ามาเรื่อยๆนะครับมันไม่ได้ขายแบบเดือนเดียว 2,000 ชิ้นนะครับไม่ใช่แบบนั้นนะครับมันก็ค่อยๆสะสมเรื่อยๆนะครับเดือนละ100ตัว200ตัวอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็สินค้าอันดับ2ของผมนะครับก็ประมาณ1,000 ชิ้นนะครับประมาณ1,000 ชิ้นลงไปเรื่อยๆเลยนะครับก็หลักๆก็ขายมาตั้งนานตั้งแต่เริ่มเลยนะครับรวมๆแล้วก็หลักพันชิ้นนะครับก็เนี่ยแหละครับเป็นตัวที่ทำให้ผมมียอดขายถึง2ล้านนะครับผมมีสินค้าขายดีอยู่ประมาณ10ถึง15ตัวครับไม่ได้เยอะมากนะครับแต่สินค้าที่ผมขายทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่ที่ประมาณ100ตัวนะครับเพราะว่าผมเนี่ย test สินค้าทุกเดือนนะครับหลักๆเนี่ยที่ผมทำก็คือจะพยายาม test สินค้าทุกเดือนนะครับเอาสินค้าใหม่ๆเข้ามาเติมอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะจากประสบการณ์ที่ผมขายมาแล้วเนี่ยก็คือสินค้าแต่ละตัวเนี่ยนะครับมันก็จะมีรอบของมันบางตัวเนี่ยเดือนนี้ขายได้100ตัวเดือนหน้าอาจจะขายไม่ได้เลยแม้แต่ตัวเดียวก็มีนะครับสินค้าบางตัวเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำนะครับสิ่งที่เราต้องเรียนรู้นะครับคนที่เข้ามาขายเนี่ยพยายาม test สินค้าหาสินค้าใหม่ๆเข้ามาเติมอยู่ตลอดเวลานะครับไม่งั้นยอดขายเราจะดิ่งลงโอเคอันนี้ก็เป็นประสบการณ์เนื้อที่ผมขายมาประมาณปีครึ่งนะครับยอดขาย2ล้านนะครับก็ถือว่ายังต้องสู้ต่อนะครับก็ยอดขายถามว่าปัจจุบันมันก็ไม่ได้ดีเหมือนเมื่อก่อนนะครับแต่ถามว่าขายได้ไหมทุกวันนี้ผมก็ยังส่งของอยู่ทุกวันนะครับไม่ได้มีแบบไม่ได้ส่งนะครับก็ถือว่ามาแชร์เป็นความรู้นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาวิธีการหาเงินนะผมแนะนำว่าให้ลงมือทำก่อนนะครับลองลงมือทำดูนะครับการหาเงินมันไม่ได้มีคำว่าง่ายนะครับมันยากหมดนะครับก็อยากให้ลองทำกันดูนะครับโอเคหากว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับมีเทคนิคนะครับหรือว่าทำแล้วได้ยอดขายเยอะกว่าผมนะครับอยากจะมาแชร์มาแบ่งปันก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยเนาะนะครับส่วนใครที่ลองทำแล้วนะครับติดปัญหาหรือว่ายอดขายไม่ดีมากนะครับมีข้อสงสัยนะครับก็สามารถพิมพ์ถามไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาตอบนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับแล้วก็ฝากแชร์ให้ด้วยละกันนะครับแล้วก็ฝากติดตาม EP ต่อไปนะครับผมก็อาจจะมาแชร์นะครับว่าสินค้าตัวไหนที่ผมขายได้หลักร้อยหรือว่าหลักพันชิ้นนะครับเผื่อว่าเพื่อนๆจะได้มองออกว่าเฮ้ยสินค้าแบบเนี้ยทำไมมันถึงขายได้พันชิ้นแล้วผมก็จะมาเปิดเผยให้ดูละกันนะครับยังไงก็ฝากติดตาม EP ถัดไปด้วยนะครับขอบคุณครับ